เพื่อนๆเคยถามตัวเองไหมครับว่าความสำเร็จของเราอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไง ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ถามตัวเองเนี่ยอยู่ทุกๆปีเลยว่าความสำเร็จของเราเป็นยังไง มันมีคำพูดจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับที่เขาเคยพูดไว้ว่าความมุ่งมั่นภาคเพียรเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อให้ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ามันเป็นการทำเพื่อให้เกิดคุณค่า วันนี้ถ้าเกิดคุณทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำให้งานของคุณเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์กับคนอื่นได้ คุณสามารถส่งมอบสิ่งเหล่านี้ต่อให้กับคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานอดิเรกก็ตาม ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเพียงพอแล้วก็มากเกินด้วยซ้ำที่มันจะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในชีวิตคุณได้แล้ว เรายิ่งมีอายุมากขึ้น เรายิ่งอยู่บนโลกนี้นานขึ้น เราเริ่มเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วไอ้คำว่าความสำเร็จที่เราพูดกันอยู่ทุกวันทุกวัน การเป็นสตีฟ จ็อบส์หรือเป็นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กอีกคนหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จของคุณก็ได้ ความสำเร็จของผมมีแค่วันนี้ผมสามารถพาครอบครัวเนี่ยไปห้างสรรพสินค้า แล้วพาเขาไปกินร้านไหนก็ได้ที่อยากกิน สามารถสั่งอาหารได้โดยที่ไม่ต้องดูราคา อันนั้นคือความสำเร็จของผมแล้ว ผมมีบ้านอยู่ มีครอบครัว มีหมาหนึ่งตัว ณ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าความสำเร็จของผมอะเออหน้าตามันเป็นแบบนี้ว่ะ วงเล็บนะครับ ตอนที่ผมอายุเท่านี้ ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าความสำเร็จของผมจะเป็นยังไงถ้าจะตอบอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยว่าความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ยคืออะไรสำหรับผมนะผมมองว่าการที่เราได้มีความสุขณปัจจุบันณช่วงเวลานั้นนะอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจเรารู้สึกคอมฟอร์ตแล้วเรายังสามารถเดินไปข้างหน้าต่อได้ จุดตรงนั้นน่ะผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความสำเร็จแล้วนะครับ